อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับภูทับเบิก ช่วงนี้เป็นช่วงที่วิวสวยที่สุดเป็นไฮไลท์ของภูทับเบิก จะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่เขาจัดการแบ่งปันจัดสรรปันส่วนแล้ว เพื่อที่จะทำไร่กระหล่ำปีนะคะ ช่วงนี้ช่วงที่เป็นสีน้ำตาลอาจจะกำลังเป็นช่วงกำลังปรับหน้าดิน ส่วนตรงไหนที่เป็นสีเขียวหมายถึงที่เป็นกระหล่ำแล้วทุกคนจะเห็น แต่ที่น่ารักคือตอนนี้เราจะเห็นว่าผีเสื้อกำลังบินว่อนนะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นดอกกระดาษนะคะดอกกระดาษซึ่งน่ารักมาก
ดอกกระดาษ
ตอนนี้พี่โยกำลังจะตกหน้าผาแล้ว เชิญเลยค่ะ
ด้วย
สวยงามมากแล้วลมก็พัดเย็นมากด้วย
จุดนู้นจุดที่สูงที่สุดภูทับเบิก
อยากจะให้มาเที่ยวกัน อยากจะให้มาดูกันว่าภูทับเบิกเราสวยขนาดไหน
ขึ้นไป
ด้านบนจะเป็นด้านที่สูงที่สุดของภูทับเบิกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
แล้วก็เราจะเห็นแบบไร่นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเป็น slope สวยงามมากนะคะ
ถ่ายรถวิ่งด้วย
มัน
ว่าได้ถ่ายรถวิ่งด้วย
สวยมากจนแบบ
ได้เห็น
พูดยังไงถ้าเกิดคุณไม่มาก็ นะชีวิตได้เกิดมาครั้งนึงไม่เคยเห็นที่แสดงว่าคุณแบบ ก็
เหมือนฉันน่ะถึงได้มา
นั่งอยู่บ้านนั่นน่ะ ดีละ
ได้เคยไปเที่ยวแม่สอดเข้าไปยืนในกลางดงเนี้ย
น่าเกลียดไหมเอาไงอ่ะ
นั่งลงดิ
ย่อลงให้มันเท่ากับต้นไม้
เออ นั่นแหละ ตายลงไป
แอปแบลนิด
เดี๋ยว
อยู่ที่
เออตก
รอก่อนรอได้
โอ้ยแดงเดี๋ยวไม่ลงไปไหว
โตลงนะ โหนสลิงไหมโหนสลิงไหม ก็เห็น ผมพวกเราดีมากเลยเนี่ย เนี่ยเห็นผมพวกเราวิวในถ่ายคลิปเนี่ย มันเลิศมาก
ลูกเดี๋ยวถ่ายให้จ้ะ